สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ วันนี้ตามที่ครูจันบอกไว้นะอ่า คราวที่แล้วคลิปที่แล้วครูจันให้หนูทำการบ้านหน้าเดียวหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสามใช่ไหมคะก็คือว่าให้เติมจำนวนที่มันหายไป นะหนูจะใช้การนับต่อหรือหนูจะใช้การแบ่งกลุ่มแล้วเอาตัวเลขมาใส่ก็ได้อ่าจำได้ไหมที่ครูจันบอกว่าให้หาตัวช่วยสำหรับการนับ นะเมื่อหาตัวช่วยมาหนูจะถ้าหนูมีตัวช่วยในการนับหนูจะทำได้ง่ายขึ้นหนูสามารถจะแบ่งกลุ่ม จะสองกลุ่มสามกลุ่มหรือจะหลายๆกลุ่มหนูก็สามารถจะทำได้นะคะอ่าต่อไปคราวนี้อ่าครูจันนะ ขอขึ้นนะเรื่องใหม่เลยยังไม่ยังไม่เป็นเรื่องใหม่เรา มันเป็นเรื่องของ ทบทวนในเนื้อหาที่เราเรียนมานะทบทวนเนื้อหาที่เราจะเรียนมาเพราะว่าตอนนี้ครูจันจะจะเร่งนิดนึงแล้ว นะจะเร่งหน่อยนึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอบกันละ นะคะจะสอบครั้งที่สองกันแล้วนะคะ มาดูเลยมาดูเลยตอนนี้หนูเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะตอนนี้ครูจันจะมาดูในหนังสือเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราต้องทำในหนังสือตัวนี้ให้ทัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่าเรามาดูนะคะลูกอย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าเขากำหนดให้เราทำอะไร เราต้องอ่านนะคะเราต้องอ่านคำสั่งก่อนนะลูก อ่านคำสั่งให้เข้าใจทุกครั้ง นะคะอ่ะอย่างเช่นมาดูตรงนี้เลยค่ะ ในหน้าเสริมทักษะนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะหนูจะเห็นว่าเขากำหนดสถานการณ์มาให้เรานะที่อยู่ในวงเนี้ยสีสีม่วงๆเห็นไหมคะ นะตอนนี้ทุกคนเปิดอยู่หน้าหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่หรือยัง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ยังเจอยังเจอพี่ยีราฟตัวเล็กๆนี้หรือยัง เจอแล้วนะอ่ะถ้าเจอมามามองตรงนี้กันก่อนข้างบนเลยค่ะลูกข้างบนเลยนะ เขากำหนดสถานการณ์ว่าข้อที่หนึ่ง ดวงตานำเหรียญในกระป๋องออมสินนะคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีอยู่นะ นะคะ ดวงตานำเหรียญในกระป๋องออมสินนะที่ออมไว้ออกมานับจำนวนเขาได้ดังนี้นะคะนักเรียน นะไม่รู้ว่าเราจะเคยเอาออกมานับไหม นะคะ อ่ะ เหรียญแบบที่หนึ่งเลยนะคะเหรียญแบบที่หนึ่งคือเหรียญอะไรลูก เหรียญบาท นะเล็กตอนนี้ที่เป็นเหรียญเล็กๆที่หนูใช้กันอยู่นั่นแหละนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเขามีอยู่เท่าไหร่คะลูก ถูกต้องค่ะเจ็ดเหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเจ็ดเหรียญก็คือเจ็ดบาทต่อไปเหรียญแบบที่สองล่ะคะ อ่ามี มีค่ามากกว่าเหรียญบาท ถ้าจะแลกเป็นเหรียญบาทเราจะได้ห้าเหรียญก็คือห้าบาทนั่นเองนะคะ มีเหรียญมีเหรียญหนึ่งบาทเจ็ดเหรียญเหรียญห้าบาทมีอยู่ แปดเหรียญนะคะมากกว่าเหรียญมากกว่าเหรียญบาทอยู่เหรียญหนึ่งเห็นไหมคะนะคะเหรียญห้าบาทมีอยู่แปดเหรียญนะคะต่อไปเหรียญสิบบาทมีอยู่ห้าเหรียญ เขาถามทีนี้จากสถานการณ์ที่กำหนดมาให้เขาถามหนูว่า นะ อ่ะคำสั่งของเขาคือเขียนจำนวนเหรียญตามกำหนด นะเขามีกำหนดมาให้หนูนะเหรียญหนึ่งบาทเจ็ดเหรียญเหรียญห้าบาทแปดเหรียญเหรียญสิบบาทห้าเหรียญนะคะข้อที่หนึ่งจำนวนเหรียญทั้งหมดมีกี่เหรียญ หนูต้องนับทั้งสามอย่างเลยคือเจ็ดเหรียญบวกด้วยแปดเหรียญบวกอีกห้าเหรียญสามกลุ่มนี้ ถือว่าเป็นกลุ่มย่อยทันที เอาเจ็ดไปบวกกับแปดก่อนดีไหม เจ็ดไปบวกกับแปดก่อนดีไหมเพราะถ้ามีสองตัวเราบวกกันได้เลยใช่ไหมคะแต่ถ้ามันมีอยู่สามตัวหนูต้องเลือกมา บวก ทีละคู่ก่อนนะบวกไปให้ได้หนึ่งคู่ก่อนนะคะแล้วถึงจะเอาจำนวนที่เหลือมารวมอีกทีนึงนะคะแล้วเอาเจ็ดกับแปดแล้วกันนะ เจ็ดกับแปดใครมากกว่ากัน แปดใช่ไหมถ้าแปดมากกว่าเอาแปดไว้ในใจเลยนะคะแปดละแปดละ อ่ะหยิบอุปกรณ์ช่วยนับหรือหนูจะนับมือต่อก็ได้นะคะเอาตามสะดวกเลยนะคะบวกเข้าไปอีกเจ็ดสิ แปดแล้วบวกอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ แปดแล้วบวกอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ แปดแล้วไปเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้า เพราะฉะนั้นสองเหรียญนี้คือเหรียญบาทกับเหรียญห้าบาทเรารวมแล้วได้สิบห้าเหรียญ จากนั้นนำห้าเหรียญที่เหลือก็คือเหรียญสิบบาทไปรวมด้วยสิบห้าบวกอีกห้าเป็นเท่าไหร่ลูก นะแล้วก็ดูเลยจำนวนเหรียญทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่เราได้ก็คือเท่าไหร่ลูก สิบห้าเหรียญนะคะอันนี้คือการเอาจำนวนมารวมเลยนะคะบวกกันเลยนะคะได้สิบห้าเหรียญเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นคำตอบคือสิบห้าเป็นหนึ่งกับห้า นะหนึ่งกับห้าแล้วมีคำว่าเหรียญด้วยเพราะเขาถามถึงเหรียญหนูก็ตอบเหรียญด้วยนะมันเป็นหน่วยนะคะมันเป็นหน่วย นะคะอ่ะสิบห้าเหรียญสระเอมาก่อนแล้วก็หอนำรอหอรอ สระเอียนะมีเอมีอีแล้วก็ยอยักษ์ แล้วก็ตัวอะไรคะสะกด ยอหญิงนะยอหญิงนะหอรอเอียยอ ยอหญิงอยู่ในแม่ แม่กล รู้สึกจะยังนะยังไม่ได้เรียนมั้งลูก นะคะ นะคะแม่กลนะยอหญิงนะสิบห้าเหรียญนะต่อไปค่ะไปข้อที่สอง จำนวนเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาท และจำนวนเหรียญทั้งสองรวมกันเหรียญหนึ่งบาทคือเท่าไหร่คะ เจ็ดเจ็ดเหรียญนะคะคุณจะจะไปอย่างไวหน่อยนะตรงนี้นะเพื่อเป็นการสรุปเรื่องนะคะ อ่ะจำนวนเหรียญหนึ่งบาทเรามองไปข้างบนปุ๊บเลยเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ เหรียญห้าบาทก็คือเท่าไหร่คะแปดอ่ะเราเว้นวรรคไปนิดนึงนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเจ็ดเหรียญ เหรียญห้าบาทแปดเหรียญใส่มาเลยค่ะรวมแล้วเป็นเท่าไหร่ลูกนะอ่าก็คือเท่าไหร่คะเป็นเจ็ดเป็นแปดเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราเพิ่งคิดไป สิบห้านะคะลูกเจ็ดกับแปดรวมแล้วได้สิบห้านะคะรวมแล้วได้สิบห้า ต่อไปไปดูข้อที่สามจำนวนเหรียญห้าบาทแล้วก็เหรียญสิบบาททีนี้เขาถามเหรียญห้ากับเหรียญสิบแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนเลยค่ะเหรียญห้าบาทคือเท่าไหร่คะ แปดเหรียญหนูก็มาใส่ข้างล่างเลยใส่เลขแปดเลยทันทีเลยค่ะ ต่อไปเหรียญสิบบาทเท่าไหร่คะ ห้าเหรียญอ่ะหนูก็มาใส่ข้างล่างนี้เหมือนกับข้อนี้อ่ะเป็นห้า ทีนี้มาหาสิคะว่าเอางี้ นะคะ แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ เอาอะไรไว้ในใจดีอะไรมากกว่ากัน แปดใช่ไหมเอาแปดไว้ในใจชูมาอีกห้าสิแปดแล้วไป เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะ รวมแล้วเป็นสิบสามเหรียญนะคะ ต่อไปข้อที่สี่จำนวนเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบบาทและจำนวน เหรียญทั้งสองเนี่ยรวมกันเท่าไหร่เหรียญหนึ่งบาทกี่เหรียญ มองขึ้นไปข้างบนเลยค่ะเหรียญหนึ่งบาทมีอยู่เจ็ดเหรียญเอาเจ็ดมาก่อน ต่อไปเหรียญสิบบาทละเหรียญสิบบาทก็มองมาที่นี่อีกเหรียญสิบบาทก็ห้านะคะ ใส่ไปเลยห้า ต่อไป อ่ะและจำนวนเหรียญทั้งสองรวมกันเจ็ดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ เจ็ดกับห้าใครมากกว่ากัน เลขเจ็ดใช่ไหมเอาเจ็ดมาใจใจชมอีกห้าเจ็ดแล้วไป แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้แล้วนะคะได้แล้วจำนวนเหรียญแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการรู้ ค่อยๆทำไปนะลูกหนูมองขึ้นไปข้างบนเขามีข้อมูลให้เราเสมอนะ เพราะฉะนั้น เราต้องใช้ข้อมูลนี้ ให้เป็นประโยชน์ มองขึ้นไปซิจำอ้าวต้องการเหรียญหนึ่งบาทอ๋อเหรียญหนึ่งบาทอยู่นี่ต้องการเหรียญห้าบาทอ๋อเหรียญเหรียญห้าบาทอยู่แถวที่สองเห็นไหมคะ ต้องการเหรียญสิบบาทอ๋อจำนวนอยู่นี่เอาไปรวมกันแล้วได้เป็นเท่าไหร่ นะต่อไปข้อที่สองอ่ะอย่างไวเลยตัวตุ๊กตาเป็นแถวเลยเขาทำไมอ่ะเขาทำไมล่ะคะลูก ดูภาพตุ๊กตาแล้วเลือกระบายสีตุ๊กตาตัวที่นักเรียนชอบมากเลยค่ะเอามาสามตัว หนูชอบตัวอะไรล่ะ นะคะ เอามาสามตัวแล้วก็ตอบคำถาม อะไรล่ะที่เขาต้องการ มีอะไรมั่งเนี่ยโหเต็มเลยพึบเลยตรงนี้เลือกเอาเองนะ เลือกเอาเองนะสิ่งที่หนูชอบ มีหนูมีช้างมียีราฟนะคะกระต่ายสุนัขอ่าตุ๊กตาเด็กนะมีวัวมีหมี อ่าตุ๊กตามนุษย์ต่างดาวนะคะ นกฮูก อันนี้อะไรเนี่ยไดโนเสาร์นะคะสิงโตจระเข้แมวแล้วก็ กระบือหรือว่าควายนะ หนูชอบตัวอะไรหนูเลือกมาสามตัว ติ๊กไปเลยตรงหัวมาเลยอ้าวครูจารย์ชอบอะไรครูจารย์ชอบช้าง ครูจารย์ชอบอะไรอีกครูจารย์ชอบวัว ครูจารย์ชอบอะไรอีกครูจารย์ชอบอะไรชอบแมว อ่ะเพราะฉะนั้น ได้แล้วครูจารย์ติ๊กไปละสามตัวของครูนะนี่ของครูนะของครูนะใครจะชอบเหมือนครูก็ได้หรือจะใครจะชอบแบบอื่นก็ได้ไม่บังคับ เสร็จแล้วทำไมคะทำไมคะตุ๊กตาที่ฉันชอบอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นี่นี่ตรงนี้จะแตกต่างกันละ อ่าถ้าเป็นของครูจารย์ช้างของครูจารย์อยู่อันดับที่สองครูจารย์ก็ใส่เลขสองลงไปเลย ต่อไปเอาวัวล่ะวัวอันดับที่เท่าไหร่หนูก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าอันดับที่เจ็ด นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายเลย ต่อไปเลยเมื่อกี้วัวเจ็ดเลยใช่ไหม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นที่ครูจันชอบจะเป็นแบบนี้ลำดับนี้ เมื่อหนูใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วหนูระบายสีไอ้ตัวที่หนูเลือกมาลูก โอเคไหมอันนี้จะไวหน่อยนึงนะเพราะเราเรียนไปแล้วนะคะ อ่ะต่อไปค่ะต่อไปค่ะยังไม่พ้นเรื่องเงินยังเงินอยู่นะยังเงินอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องเงินทำไมล่ะคะ เป็นเรื่องเงินของทำไมล่ะคะอ่ะกำหนดสถานการณ์มาให้เป็นแบบทดสอบนะคะเขาบอกว่าอ่านข้อความดูภาพและตอบคำถามอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะอ่านข้อความดูภาพและตอบคำถาม อ่ะ แตนป้องและอิ่มสามคนนะเด็กสามคนนะคะชื่อแตนชื่อป้องแล้วก็ชื่ออิ่มนะคะนับเหรียญหนึ่งบาทที่หยอดกระป๋องออมสินไว้สัปดาห์นี้ได้ดังนี้ แตนนะคะแตนเขาชื่ออะไรเขาชื่อแตนนะคะเขารวมได้เท่าไหร่ล่ะคะ ของป้องคือที่เป็นสีส้มๆเนี่ยนะคะของแตนเป็นสีชมพู ของป้องนี่มีอยู่สองตั้งนี่นะคะอยู่ในสี ส้มๆนะคะแล้วก็อิ่มโอ้นะเป็นเหรียญไปยาวขนาดนั้นเลยแต่ว่า แต่ว่า อาจจะทำไมคะเห็นเยอะๆยาวๆแบบนี้ อาจจะน้อยกว่าคนอื่นก็ได้เราลองไปดูกันทีนี้ ที่ครูอาจารย์สอนหนูไปคืออะไรคะ หาจำนวนสิบแล้วก็จำนวนที่เหลือใช่ไหมคะการนับจำนวนไงจำได้ไหมเอ่ย หนึ่งตั้ง ต้องไปนับอีกทีไหมคะว่ามันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไม่ต้องเลยค่ะ เห็นหนึ่งตั้งก็คือเท่าไหร่คะลูกสิบใส่ไปได้เลยสิบแน่ๆตรงนี้นะคะเป็นสิบแน่ๆเลยนะ ต่อไปเขามีมีเหรียญย่อยอีกเท่าไหร่ลูกอีกสี่เหรียญใช่ไหมสิบบวกสี่เลยค่ะของแตนนะคะสิบบวกสี่ สิบบวกสี่ได้เท่าไหร่คะลูก สิบบวกสี่เป็นรูปกระจายของ สิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นอ่าหนูเขียนไปข้างๆนี้เลยนะคะของแตนเขาได้สิบสี่นะคะสิบสี่บาท ต่อไปค่ะไปดูที่ป้องโอ้ของป้องนี่นับง่ายเลยเพราะว่าเขาเป็นตั้งเลยเขามีสองตั้งหนึ่งตั้งคือ สิบสองตั้งเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ สองตั้ง นะก็คือยี่สิบบาทสิบบวกสิบเป็นยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นเราได้จำนวนแล้วไปดูของคนสุดท้ายคืออิ่ม อิ่มเขามีตรงนี้ค่ะหนึ่งตั้งคือเท่าไหร่แล้วคะ สิบแล้วใช่ไหม อ่าเราไปดูย่อยย่อยซิตรงนี้สิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเหรียญก็คือแปดบาทใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือสิบบวกแปด สิบบวกแปดเป็นกลุ่มย่อยของ ของ สิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นเราได้จำนวนแล้ว ของอิ่มนี่ยาวไปถึงนู่นเลยแต่ทำไมคะน้อยกว่าป้องเห็นไหมเขาน้อยกว่านะเพราะของป้องมียี่สิบบาท แต่เขามากกว่าแตนเพราะแตนมีแค่สิบสี่ แตนมีน้อยที่สุดนะมากขึ้นมาอีกนิดนึงก็คืออิ่ม คนที่มีมากที่สุดก็คือป้อง นะเอาตรงนี้เป็นข้อมูลไปตอบข้างล่างนะคะไปตอบข้างล่างมีอยู่สามข้อนะคะ โจทย์ถามว่าใครสะสมเงินได้มากที่สุด ใครคะลูก ใครคะ มองไปที่ตรงนั้นซิตรงข้อมูลซิ ใครได้มากที่สุดเลยคะลูก นะ แต่ได้สิบสี่ป้องได้ยี่สิบนะคะอิ่มได้สิบแปดเพราะฉะนั้นคนที่ได้มากที่สุดคือใครคะลูก ก็คือป้องนั่นเอง ยี่สิบบาทนะคะป้องเท่ากับยี่สิบบาท นะคะอันนี้เดี๋ยวหนูไปเติมเองนะไปข้อที่สองใครสะสมเงินได้น้อยที่สุดคะลูก สิบสี่บาทยี่สิบบาทสิบแปดบาทมากที่สุดคือป้องไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยน้อยที่สุดคือแตนนะคะข้อที่สอง แตนเท่ากับสิบสี่บาท ต่อไปข้อที่สามใครมีเงินพอที่จะซื้อสมุดราคาสิบหกบาทได้คะลูก แตนซื้อได้ไหม แตนซื้อได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะตังเขาไม่พอนะคะเขาขาดไปกี่บาทนะ จากสิบสี่ไปถึงสิบหกบาท เขาขาดไปเท่าไหร่คะสิบสี่แล้วไป สิบห้า สิบหกเพราะฉะนั้นถ้าแตนจะซื้อแตนต้องหาเงินมาเพิ่มอีกสองบาท นะ แต่ป้องอ่ะป้องมีอยู่ยี่สิบบาทซื้อสิบหกบาทได้ไหมคะ ได้ได้แล้วเงินเหลือด้วยนะ มีเงินเหลือด้วยนะคะเพราะฉะนั้นป้องสามารถจะซื้อได้และมีเงินเหลือด้วย อ่าสิบหกบาทใช่ไหมมันราคาสิบหกบาทใช่ไหมนับต่อไปถึงยี่สิบ สิบหกแล้วไปสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนั่นป้องยังเหลือเงินอีกตั้งสี่บาทแน่ อิ่มละพอซื้อไหมคะอิ่ม พอสิเขามีสิบแปดบาทนี่ สิบแปดบาทมากกว่าสิบหกบาทอยู่เท่าไหร่คะนับจากสิบหกไปถึงสิบแปดสิ สิบหกแล้วไปสิบเจ็ด สิบแปดเพราะฉะนั้นอิ่มจะได้ทอนมาสองบาทอย่างเงี้ยอันนี้คือการวิธีการคิดเขาเรียกว่าการวิเคราะห์นะคะหนูวิเคราะห์นะคะเราค่อยๆวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์นะลูกไม่ต้องรีบร้อนนะคะ หนูดูตามอันนี้เราเรียนไปแล้วหนูต้องตอบได้นะคะข้อหนึ่ง สอง สามมีปัญหาไหม ไม่มีนะ เพราะเดี๋ยวครูอาจารย์จะให้เป็นการบ้าน อ่าต่อไปค่ะไปข้อที่สองเขียนตัวเลขแสดงจำนวนหนึ่ง สิบกับเก้าหน่วยคือเท่าไหร่คะ แหมได้ไหม ต่อไปข้อที่สอง สามบวกสิบแสดงจำนวนเท่าไหร่คะเท่าไหร่ลูกสามบวกสิบเขาสลับกันไงเขาเอาหน่วยขึ้นมาไว้ข้างหน้าเอาหลักสิบไปไว้ข้างหลังไงเพราะฉะนั้นสามบวกสิบมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เขา สลับที่กันในรูปกระจายนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยหนึ่งอยู่ในหลักสิบคือจำนวนเท่าไหร่เขียนมาตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม อ้าวดูสิเลขโดดที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ยตัวไหนมีค่ามากที่สุดนะเลขหนึ่งข้างหน้าเลขหนึ่งข้างหน้าเลขสองข้างหน้าเลขห้าข้างหลังแล้วก็ได้เลขหนึ่งข้างหน้า ตัวไหนคะลูกมากที่สุดเลย นะ ต้องเป็นเลขสองตัวนี้แน่เลยเพราะเลขสองตัวนี้มาอยู่ในหลักสิบนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบจะมีค่าแค่สิบแต่ว่าเมื่อสองอยู่ในหลักสิบมันจึงมีค่าเท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะ ต้องเป็นอะไรคะอันนี้ต้องเป็นเลข สองนะคะเลขสองนะคะมันมีค่าอยู่ยี่สิบ นะตัวอื่นมีค่าแค่สิบนะคะยิ่งเลขห้าเลขห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าแค่ห้าเอง นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ เดี๋ยวหนูทำนะคะนะคงไม่ยากไปนะคะลูก อ่า ครูจันให้การบ้านเยอะนิดนึงนะเพราะว่ามันเขียนเติมแค่นิดเดียว อ่าครูจันขอให้หนูทำถึง ข้อที่ ข้อที่หก นะเพราะมันไปอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะลูก หรือข้อเจ็ดเลยหมดเลยค่ะขอนี้นะวันนี้ครูจันขอเยอะนิดนึงนะข้อหน้านี้ครูจันทำให้หนูแล้วนะเราทำด้วยกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ครูจันให้การบ้านหนูสองหน้า นะมันเป็นเรื่องของทบทวนไงลูกมันจะสอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการทบทวนกันนะคะ หนูพยายามลองดูถ้าหนูทำได้หนูทำข้อสอบครูจันได้แน่ๆเลยนะ อ่ะข้อที่สี่ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับปากจระเข้ไปหันไปหาใครตัวที่มากที่สุดแน่นอนนะคะใครมากกว่า อย่างข้อที่หนึ่งนะคะสิบสองมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบบวกสี่หนูต้องหาก่อนว่าสิบบวกสี่คือเท่าไหร่ นะสิบบวกสิบเป็นรูปกระจายของเท่าไหร่ลูก สิบสี่หนูเขียนตัวเล็กๆไว้ข้างบนเลย นะข้างหน้าเป็นสิบสองข้างหลังเป็นสิบสี่เพราะฉะนั้นปากจระเข้ต้องหันไปหาสิบสี่ชัวชัว เติมแบบเนี้ย นะคะ อ่ะ อีกสองข้อทำเอง ข้อที่ห้ากับข้อที่หก ครูจันเคยเรียงให้หนูบนกระดานแล้วนะคะ ใครมากใครน้อยแต่หนูต้องทำไม อ่านคำสั่งให้ดีข้อที่ห้าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากต้องหาก่อนเลยเปรียบเทียบที่หลักสิบก่อนใช่หรือไม่ หลักสิบอ้าวไปดูตรงนี้ปั๊บสิบสาม สิบแปด สิบสอง สิบห้าอุ้ยหลักสิบเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นไปดูดูหลักสิบไม่ได้แล้วทีนี้ต้องไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยของใครน้อยที่สุดล่ะคะ นะ สิบสามคือหนึ่งสิบกับสามหน่วยสิบแปด หนึ่งสิบกับแปดหน่วยสิบสอง หนึ่งสิบกับสองหน่วย นะสิบห้า หนึ่งสิบกับห้าหน่วยสิบเจ็ด หนึ่งสิบกับเจ็ดหน่วยใครน้อยที่สุดเรียงไปนะคะเอามาเรียงให้ครูจันนะคะ ข้อที่หกเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยทีนี้สลับกันแล้ว ตัวไหนมากที่สุดเลยสิบสี่ ยี่สิบ สิบหก สิบแล้วก็สิบเก้า ใครมากที่สุดเอามาก่อนเลย ยี่สิบแน่นอนเลยเห็นไหม นะคะแล้วหนูก็ดูนะนับถอยหลังไปนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดจำนวนที่หายไปจำนวนที่หายไป หากลุ่มใหญ่กลุ่มย่อย ถ้ามีกลุ่มใหญ่มาแล้วหนูหากลุ่มย่อยที่เหลือนะคะ แต่ถ้ามีกลุ่มย่อยมาให้หนูหากลุ่มใหญ่ ที่ควรจะได้อ่ะวันนี้ครูจันให้เยอะนิดนึงนะคะลูกนะ นะคะแต่ถ้าทำเลยเนี่ยมันจะไม่น่าหรอกเพราะว่าเราเท่ากับเราได้ไปแล้วหน้าหนึ่งตรงนี้จะเป็น เป็นการทบทวนของ หน่วยที่เราเรียนผ่านแล้วนะคะหน่วยที่เราเรียนผ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไป ตรงท้าทายนะตรงท้าทายเดี๋ยวครูจันจะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่ง นะครูจันจะมาทบทวนให้อีกทีนะในในคลิปต่อไปนะคะลูกนะ โอเควันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะเยอะนิดนึงนะคะลูกนะ นะคะเพราะมันใกล้จะสอบแล้วครูจันต้องเร่งกันนิดนึง โอเคนะลูกนะขยันขยันนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ